จากครูพละสู่พระเอกผู้มากับดวงและฝีมือ วันที่ 8 ตุลาคม 2513 มิตรชัยบัญชา พระเอกตลอดกาลผู้ยิ่งยงได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับนำมาซึ่งความโศกเศร้าอาลัยของคนในวงการและมหาชนเป็นที่ยิ่ง ค่ายหนังหรือผู้สร้างหนังบริษัทต่างๆจึงได้ปั้นเด็กในสังกัดของตนขึ้นมาเป็นพระเอกหน้าใหม่ประดับวงการในปี 2514 นิตยสารโลกดาราได้จัดงานคืนราตรีประดับดาวขึ้นโดยได้นำพระเอกหน้าใหม่ถึง 8 คนมาเปิดตัวพร้อมหน้าพร้อมตากันเช่นสรพงษ์ชาตรีจากค่ายพร้อมมิตรภาพยนตร์ของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลกรุงศรีวิไลมีผู้ชักนำเข้าสู่วงการก็คือ
ประมินทร์ จารุจารีต
โดยกรุงได้เล่นหนังเรื่องแรกชื่อเรื่องลูกยอดในปี 2514 ได้เพชรราชวราชมาเป็นนางเอกดันให้กรุงศรีวิไลเด่นขึ้นมาพระเอกหน้าใหม่อีกคนก็คือยอดชายเมฆสุวรรณได้สุคนคิ้วเหลี่ยมดาราตลกไทยชักชวนให้ไปพบกับอัมพรประทีปเสนผู้อำนวยการสร้างหนังในยุคนั้นพระเอกคนต่อมาคือชัดชัยบัญชาคนนี้คือน้องชายของมิตรชัยบัญชาได้รับการสนับสนุนจากรังสีทัศนพยัคฆ์ผู้กำกับการแสดงหนังชื่อดังพระเอกหน้าใหม่อีกคนก็คือวิทยาเวชสวัสดิ์เป็นนักธุรกิจหนุ่มผู้หันมาเอาดีด้านการแสดงโดยได้ซื้อนวนิยายเรื่องเพชรพระอุมามาทำหนังชนิดที่เรียกว่าซื้อเองลงทุนเองและแสดงเองโดยรับบทเป็นรพินไพวันและ1 ใน 8ของพระเอกหน้าใหม่ที่เปิดตัวในวันนั้นก็คือครูสอนวิชาพละศึกษาชาวอุตรดิตถ์ผู้มีนามว่าไพโรจน์ใจสิงห์อดีตครูผู้สอนวิชาพละคนนี้มีชื่อจริงว่าไพโรจน์ใจสิงห์มีชื่อเล่นว่าเอมีพ่อทำงานอยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมซึ่งรองเขามูลคดีนักพากย์นักแสดงชื่อดังทำงานอยู่ที่นั่นด้วยทุกวันนักเรียนพละอย่างเอก็จะไปหาพ่อของเขาที่ช่องสี่บางขุนพรหมจึงทำให้ได้รู้จักกันกับผู้คนมากหน้าหลายตารวมถึงรองเขามูลคดีด้วยซึ่งทั้งสองมีความสนิทสนมกันมากตั้งแต่ที่เอหรือไพโรจน์ใจสิงห์ยังไม่ได้เข้าวงการด้วยซ้ำ ปี 2513 หนังเรื่องโทนถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเพราะมีบทที่ให้นางเอกที่เล่นโดยอรัญญานามวงศ์ถูกข่มขืนถือเป็นหนังที่ฉีกขนบอย่างกระจุยกระจายส่งผลให้ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นหนังเรื่องโทนทำรายได้ถึง6 ล้านบาทพระเอกของเรื่องคือชัยยาสุริยันซึ่งชื่อเสียงตอนนั้นถือได้ว่าอยู่ในช่วงขาลงพอได้แสดงเรื่องโทนชัยยาสุริยันก็ได้แจ้งเกิดในวงการอีกครั้งผู้กำกับการแสดงหนังเรื่องโทนที่เหมือนให้ชีวิตด้านการแสดงเป็นครั้งที่สองแก่ชัยยาสุริยันคนนี้ก็คือเปียกโปสเตอร์พอหนังเรื่องโทนซึ่งเป็นการกำกับการแสดงครั้งแรกของเปียกโปสเตอร์ประสบความสำเร็จและเมื่อวงการได้สูญเสียมิตรชัยบัญชาไปผู้กำกับพู่กันทองท่านนี้ก็ไม่รอช้าเตรียมสร้างหนังเรื่องต่อไปทันทีพร้อมกับสรรหาพระเอกนางเอกหน้าใหม่ขึ้นมาประดับวงการหนังเรื่องต่อมาที่เปียกโปสเตอร์เตรียมสร้างก็คือเรื่องดวงหนุ่มเอ ซึ่งตอนนั้นเป็นครูสอนพละศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอำนวยศิลป์พระนคร ได้รับเลือกให้มาเป็นพระเอกแสดงหนังเรื่องดวง และเปียกโปสเตอร์ เตรียมปั้นให้เป็นพระเอกหน้าใหม่ของวงการ ในนามของไพโรจน์ใจสิงห์ตอนนั้นคือปี 2514 ไพโรจน์ใจสิงห์อายุ 28 ปี หนังเรื่องดวงปี 2514 นี้ ได้นางเอกเป็นนักเรียนนอกผู้เปรี้ยวเฉียวใช้ไหล คือวนิดาอมาตยกุล มาแสดงประกบกับไพโรจน์ใจสิงห์น่าเสียดาย วนิดาอมาตยกุลแสดงหนังเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวก็ออกจากวงการ ซึ่งเป็นความตั้งใจของเธอตั้งแต่ต้นที่จะแสดงหนังเพียงเรื่องเดียวเพื่อหาประสบการณ์เท่านั้น หนังเรื่องดวงไพโรจน์ใจสิงห์รับบทเป็นดวง วนิดาอมาตยกุลเล่นเป็นสายใจ เรื่องนี้มีนักร้องนักแสดงอย่างสังทองสีใส และวงดนตรีสตริงคอมโบวงแรกๆของไทยอย่าง The Impossible มาร่วมสร้างสีสันด้วย ส่งผลให้หนังเรื่องดวงประสบความสำเร็จพอสมควร พระเอกใหม่อดีตครูสอนวิชาพละศึกษาอย่างไพโรจน์ใจสิงห์แจ้งเกิดได้สำเร็จอย่างสง่างาม ไพโรจน์ใจสิงห์มีผลงานเด่นดังในช่วงปี 2514 ถึง 2516 ได้ร่วมงานกับผู้กำกับและนักแสดงมืออาชีพมากมาย เช่นเรื่องสาวขบเพาะของเนรมิตแสดงคู่กับพึ่งสุวรรณแพทย์ เรื่องลูกชู้ผู้กำกับคือมารุตแสดงคู่กับสุทธิสาพัฒนุชเรื่องเพชรตาแมวผู้กำกับคือประดิษฐ์กัญจารึกแสดงคู่กับนยนาชีวานันท์และเรื่องคนสู้คนผู้กำกับวิจารณ์ภักดีวิจิตรแสดงคู่กับอรัญญานามวงศ์และชุมพรเทพิทักษ์และนักแสดงสาวที่ถือว่าเป็นนางเอกคู่ขวัญของไพโรจน์ใจสิงห์ก็คือ นางเอกสาวอดีตสาวเทพีศรีตรัง นางงามเทศบาลประจำปี 2510 สาวใต้ตาโตคมขำที่ชื่อว่าวันดีศรีตรัง ไพโรจน์ใจสิงห์กับวันดีศรีตรังเล่นหนังด้วยกันหลายเรื่องในช่วงปี 2516 เช่นเรื่องยอดสงสาร รันจวนจิต สวรรค์เวียงพิง เหลือแต่รัก น้ำตานาง ช่วงปี 2514 ถึง 2516 คือช่วงที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ของไพโรจน์ใจสิงห์ โดยเขาได้มีผลงานการแสดงประกบกับนักแสดงชั้นนำมากมาย อาทิ สมบัติเมธานี ยอดชายเมฆสุวรรณ กรุงศรีวิไล นาถภูวนัย แต่พอเริ่มปี 2517 เป็นต้นมา ไพโรจน์ใจสิงห์ก็เริ่มได้รับบทรองๆลงมา ได้เล่นคู่กับกรุงศรีวิไลบ้าง เล่นคู่กับอุเทนบุญยงบ้าง และมีผลงานแสดงต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2542 ไพโรจน์ใจสิงห์กลับมาโด่งดังอีกครั้ง จากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับภาพยนตร์โฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง ไพโรจน์ใจสิงห์มีอุปนิสัยเป็นคนร่าเริงไม่ถือโทษโกรธใครง่ายๆ อารมณ์ดีสนุกสนานได้ทั้งวัน กรุงศรีวิไลหนึ่งในเพื่อนรักเพื่อนซี้และเป็นศิษย์ร่วมสำนักเปียกโปสเตอร์ด้วยกัน เคยให้สัมภาษณ์ว่าไพโรจน์เป็นคนไม่มีพิษมีภัยนะ คนแบบสนุกทั้งวัน แล้วก็เป็นเพื่อนดี เขาไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร ในช่วงปี 2522 ไพโรจน์ใจสิงห์ก็เริ่มมีผลงานละครทางโทรทัศน์ เป็นนักแสดงที่เล่นได้ดีทุกบทบาท นับตั้งแต่บทพระเอกจนถึงบทพ่อนางเอกผู้น่ารักเลยทีเดียว ปี 2539 ไพโรจน์ใจสิงห์ได้ฝากบทบาททางการแสดงละครไว้หลายเรื่อง เช่นละครของ Exact ทางช่อง 5 เรื่องรักหลอกๆอย่าบอกใคร ไพโรจน์ใจสิงห์เล่นเป็นพ่อนางเอกที่แสดงโดยนุสบาวานิจอังกูล พระเอกคือโจนูโวเล่นได้เป็นพ่อขี้บ่นผู้ห่วงลูกสาวได้น่ารักน่าชังจริงๆ เรื่องต่อมาในปีเดียวกันคือพิสูจน์รักจากสวรรค์ไพโรจน์ใจสิงห์เล่นเป็นพ่อนางเอกนุสบาวานิจอังกูลอีกครั้ง พระเอกคือก้องนูโว เรื่องนี้ก็ถือว่าน่ารักไม่แพ้กัน ส่วนอีกเรื่องที่ถือว่าน่ารักน่าชัง ถูกอกถูกใจแฟนๆละครเหลือเกิน นั่นก็คือผู้กองยอดรัก ฉบับหนุ่มสอนรามกับติ๊กกัญญารัตน์ไพโรจน์ใจสิงห์เล่นบทเป็นพ่อของสอนราม เป็นหนึ่งนักแสดงที่พูดสำเนียงสุพรรณได้น่ารักจริงๆ นอกจากเป็นนักแสดงเล่นหนังเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วไพโรจน์ใจสิงห์ยังเป็นผู้กำกับการแสดงด้วย โดยได้กำกับหนังด้วยกันถึง 4 เรื่องก็คือ เรื่องนักฆ่าขนตางอน ลูกหลง ราชสีห์หน้าเซอร์ และเรื่องรอยไถ ฉบับบินบรรลือฤทธิ์กับเอชุติมานายนาไพโรจน์ใจสิงห์สมรสกับนางโสติรสใจสิงห์หรือชื่อเล่นว่านก มีพยานรักด้วยกันถึง 9 คน หนึ่งในนั้นคือกฤษดาใจสิงห์ศิลปินเพลงแนวอินดี้ไพโรจน์ใจสิงห์เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2486 ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2556 ไพโรจน์ใจสิงห์ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์ซีกซ้าย และมีหลายโรครุมเร้า ทั้งความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองตีบ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจโต ต่อมลูกหมากโต ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก มีอาการดีขึ้น ก่อนจะมาทรุดลงอีกครั้ง เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2556 ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี และแล้วเช้ามืดของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ไพโรจน์ใจสิงห์พระเอกผู้มากับดวงและฝีมือก็จากเราไปชั่วนิรันดร์ด้วยวัย 78 ปี ฝากไว้เพียงผลงานให้โลกได้บันทึกไว้ในกาลเวลาและความทรงจำของเราทุกคน ไพโรจน์ใจสิงห์ขอกราบคารวาลัยมาณที่นี้ด้วยความเคารพยิ่ง